ทำไมไม่เอาแชมป์อิตาลีขึ้นหน้าปก สื่อเวียดนามไม่พอใจ FIVB สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นะครับ สื่อเวียดนาม The Tao 247 นะครับ ไม่พอใจ Volleyball World แฟนเพจทางการของ FIVB นะครับ หรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ ที่ยังใช้รูปทีมวอลเลย์บอลสาวไทยขึ้นเป็นภาพบน Facebook นะครับ มา 1 เดือนเต็มตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับ โดยมองว่าสาวไทยตกรอบไปตั้งนานแล้ว ควรจะให้เกียรติขึ้นเป็นภาพของทีมชาติอิตาลีที่คว้าแชมป์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ครั้งนี้มาครองได้มากกว่า ก่อนหน้านี้ทั่วโลกต่างมองว่าทีมสาวไทยคือลูกรักของ FIVB จากการที่แฟนเพจแห่งนี้ใช้รูปภาพของสาวไทยและนำคลิปวิดีโอมาลงบ่อยมาก แม้สาวไทยจะตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย แพ้ให้กับตุรกี 1-3 เซต พร้อมจบอันดับที่ 8 ของการแข่งขันก็ตาม อย่างไรก็ตามสื่อเวียดนามฉบับนี้ ที่แม้ชาติของตัวเองจะไม่ได้ไปแข่ง ก็ได้ทำการส่งข้อความไปถึงแฟนเพจ Volleyball World ว่า ทำไมหลังจบวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ทีมชาติอิตาลีที่ได้แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ ถึงไม่ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก เพื่อขึ้นปกบนแฟนเพจทางการ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนะครับ อันนี้ก็เป็น สื่อนะครับในเวียดนามนะครับที่ส่งข้อความไปถึง FIVB เลยนะครับ ว่าทำไม รูปหน้าปกเพจ Volleyball World นะครับถึง เป็นสาวไทยนานกว่า 1 เดือนแล้วนะครับทำไมไม่ขึ้นรูปแชมป์ที่เป็นอิตาลีแทนนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของ FIVB นะครับที่อาจจะเป็นลูกรักจริงๆ อย่างที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ